สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะทุกท่านพร้อมกับที่ดินสำหรับการทำสวนนะคะ มาพร้อมพร้อมอยู่เลยนะคะ ทุกท่านทำร้านอาหารได้นะคะทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ได้ค่ะ บรรยากาศดีๆเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะทุกท่านบรรยากาศดีมากๆค่ะวิวสวยนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนเลยทีเดียวค่ะ อยู่อาศัยกันได้สบายค่ะล้อมรั้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ราคาเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน บ้านสวยพร้อมที่ดินเหมาะสำหรับการประกอบกิจการต่างๆ ค่ะ บรรยากาศดีๆ ติดวิวทุ่งนา ถมแล้วนะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์ มีน้ำ มีไฟฟ้าครบเลยค่ะทุกท่าน ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของเลือกวัสดุอย่างดีค่ะ เกรดพรีเมียม ทำไว้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ล้อมรั้วแล้วทั้งสี่ด้านค่ะ มีความเป็นส่วนตัวแน่นอน พื้นที่ขนาด สองร้อยสิบ ตารางวานะคะ ตัวบ้านค่ะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอค่ะ บ้านสวนทั้งหมดพื้นที่ สองร้อยสิบ ตารางวา จากเดิมขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาท ตอนนี้ปรับลดราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้น อยู่บ้านน้ำชำ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ โทรคุยสอบถามและนัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงด้วยตนเองได้เลย เพื่อประโยชน์ของท่านอย่าลืมตรวจสอบเอกสารกันด้วยนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ